สวัสดีค่ะ สวัสดีวันทำงานของคนหลาย ๆ คนนะคะ บางคนอาจจะไปโรงเรียน บางคนอาจจะไปทำงานนอกบ้านนะคะ แต่สำหรับคนอยู่บ้านอย่างเรานะคะ อยากจะพาเพื่อน ๆ มาดูการปลูกผักสวนครัวของคุณตาคุณยายกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเช้าๆเนี่ยคุณตาคุณยายทำอะไรกันบ้างนะคะ ตามไปดูกันค่ะ พื้นที่หน้าบ้านนะคะ จะมีความรกอยู่นะคะ คุณตาก็เลยถากหญ้าซะเลยค่ะ เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับการเพาะปลูกนะคะ ขุดหลุมก็ไม่ต้องกว้างอะนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ เซนก็ได้ค่ะ รองพื้นด้วยขี้วัวนะคะ พรวนดินให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ลงเมล็ดได้เลยค่ะ เป็นเมล็ดแตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ฝังเมล็ดไม่ต้องลึกนะคะ กลบด้วยดินเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะ รับรองเลยค่ะ สามถึงห้า วันใบอ่อนก็จะเริ่มแตกใบออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเริ่มทำพุ่มให้เขาเกาะนะคะ โดยหาไม้เนี่ยค่ะมาปักเป็นทำพุ่มเพื่อให้ยอดของยอดแตงยอดถั่วเนี่ยเกาะนะคะ เริ่มจะมีดอกออกนะคะ สวยงามค่ะ เห็นผลผลิตก็ออกมาก็ดีใจอะค่ะ ปลูกไว้รอบบ้านนะคะ เหลือกินก็เอาไปขายได้เป็นรายได้ด้วยค่ะ แต่ละคนย่อมมีอาชีพและแนวทางการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราไม่ควรที่จะดูถูกดูแคลนหรือว่าด้อยค่าอาชีพของคนอื่นนะคะทำอาชีพของตัวเองและหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ